มาพี่มา
สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้ากับเด็กชายจิมมี่นะคะ
สวยแล้วสวยสวย
สวัสดีสวยก่อนเร็วคนเก่ง
สวย ขาสวย
ขาขาวสวยๆขาสวยๆโอ้ยย่อสวยจังเลย สวัสดีตอนเช้ากับเด็กชายจิมมี่นะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำกันนะคะ พาเด็กน้อยของเราไปอาบน้ำนะคะ
ขาสวยขาสวยลงขาสวย ขาสวยสวยย่อสวย ขาสวย
อุ้ย
สวย เออ
สวยจังเลยนะคะทำได้ทุกอย่างนะคะ เด็กชายจิมมี่นะคะ เด็กชายจิมมี่ทำได้ทุกอย่างนะคะ ไปอาบน้ำกันเลยนะคะ
มามาเฮ้ย มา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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมามา มาจิมมี่ มามาเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ มาเว้ยโอ้โอ้ย
<laughs> ไปไหนนะมาอาบน้ำก่อนแล้วมาอาบน้ำก่อน
มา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 โอ้ย เฮ้ย มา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  มา โอ้เฮ้ย มา
อาบน้ำตอนเช้านะคะ วันนี้ก็จะสายนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ควานกับพ่อควานนะคะเพิ่งกลับมาแต่ตัดหญ้าให้น้องนะคะ วันนี้ก็จะสายนะคะ วันนี้จะอาบน้ำสายนิดนึงนะคะ แม่ควานกับพ่อควานเพิ่งมาแต่กับ ตัดหญ้าให้น้องนะคะ วันนี้นะคะ อาบน้ำกันนะคะทำความสะอาดร่างกายกันนะคะ
มาพี่เว้ยบนลงอ่างมาพี่มา มา เฮ้ย มา
จะไปไหนนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะ เด็กชายจิมมี่ขี้ดื้อ เธอจะไปไหนหรอ เธอมั่วมากๆเลย
เอา โอ้ย
อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะ
ช่วยช่วยช่วย ช่วยลง
นี่นะคะ จิมมี่ไม่เล็กนะคะ จิมมี่ไม่เล็กนะ
โอ้ยช่วย โอ้ยช่วย ช่วยลงช่วยช่วย
นั่งลงนั่งลงคนเก่งนั่งลง
นี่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  เฮ้ย
ความดื้อนะคะ ดูนะคะ ความดื้อของจิมมี่นะคะ
ช่วยลง ช่วยลงช่วย ช่วยลง ช่วย ด้วยลง ด้วยเดี๋ยวด้วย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  ด้วย ด้วยลง เอา
ผมจะนั่งทำความสะอาดเลยนะคะ
บน ด้วยดิ
อาบน้ำกันนะคะอาบน้ำกันกับเด็กชายจิมมี่นะคะ
ด้วย
วันนี้ก็จะสายนะคะพ่อควานกับแม่ควานเพิ่งมาแต่กลับมาแต่ตัดหญ้านะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสเลยนะคะแดดดีมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
กินไม่หนามเนี่ยฮะมา
<laughs> มีการดึงไหวอีกไหมเขาถามมากินวันน้ำมีการดึงไหวอีกไหม <laughs> กินอยู่เนาะ
มาหน่อย
อาบน้ำตอนเช้านะคะจะได้สดชื่นนะคะ
ไปเยอะ นะ โอ้มันนอน มา ขาจีด้วยด้วยด้วยดิขา ขาแล้วขาแล้ว ด้วย ด้วยดิ
<laughs> นั่งกันได้งามเถอะ
นิ่ง
นี่นะคะพ่อควานก็จะขัดถูนะคะทำความสะอาดผิวหนังนะคะทำความสะอาดร่างกายให้น้องนะคะตอนเช้านะคะ
อย่าไปเลย นิ่ง
<laughs>
นี่นะกันล่านี่ เอานิ่ง
นอนไปเลยนะคะจิมมี่บอกนอนไปเลยนะคะสบายนะคะ
โอ้แล้วก็นอนแบบบริสั่งนะ
<laughs>
เอาเลยเอานอนมันนี่ นอนอ่ะ
ใครตดแตกจิมมี่ตดแตกนะคะจิมมี่ตดแตก <laughs>
เอา
เสียงดังฟังชัดเลยนะคะ
มันดึงยังไง
ก็ผมจะกินน้ำอ่ะ <laughs> ยัดน้ำใส่ปากตัวเองเลยนะคะ ก็ผมจะกินน้ำอ่ะ ที่ผมดึงผมจะกินน้ำ กินหรือเล่น เล่นมากกว่า
มาเลยไป เอา นี่ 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 โอ้หนอสิดีเนาะ
<laughs> ตาสวดเอ้ย
นี่ เอา อ่ะมึง เฮ้ย เอา โอ้ นี่ มือมาพี่ มือมา นี่ นี่นี่ เอา เดี๋ยวนี้ลุย เฮ้ย
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เฮ้ย
จิมมี่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ลุย
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้นี่
เด็กน้อยของเราอาบน้ำเสร็จแล้ว เย็นสบายเลยนะคะ
เดี๋ยว
เย็นสบายเลยนะคะ สบายตัวเลยนะคะ
โอ้ย
แม่ควานก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
เอา
กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจิมมี่ น้องมีนานะคะ และครอบครัวของ
นิ่งถอย
น้องจิมมี่ น้องมีนาด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
นิ่งนิ่งนิ่งถอย นี่เป็นหน้าเออ